ธีรับมือความดันสูงด้วยตัวเองดันสูงอะไรเนี่ยมันไม่ใช่โรคนะมันไม่ใช่โรคมันเป็นอาการเช่นเหมือนกับเรามีไข้อย่างนี้แหละ แบบไปตรวจไปมาอุ๊ยวัดไข้ไข้ขึ้นฉันมีไข้นี่แหละความดันสูงก็เหมือนกันค่ะอยู่ดีความดันคุณสูงขึ้นมา จากสาเหตุก็คือหลอดเลือดคุณน่ะมันตีบมันคือหลอดเลือดมันมีการอักเสบทั่วร่างหลอดเลือดในร่างกายเราพอมีการอักเสบเนี่ยปกติมันเป็นเหมือนถนนน้ำไหลผ่านแต่ถ้าเกิดว่ามันก็โฟลดีเหมือนสายยางอะแต่ไปเมื่อมีอะไรมาอุดตันตะกรันมีการอักเสบร่างกายก็จะซ่อมใช่ไหมพอหลอดเลือดเราอักเสบปุ๊บก็จะมีเอาพลาสเตอร์มาแปะเอา หินดินปูนทรายมาโปกโบกให้หลอดเลือดมันไม่อักเสบว่าง่ายๆมาช่วยซ่อมแซมมันถนนลูกรังซ่อมใหม่มันก็แคบลงแคบลงแคบลงหัวใจก็ต้องบีบฟืบฟืบให้ความดันอย่างเงี้ยมันเป็นอาการค่ะเป็นหลอดเลือดอักเสบมันถึงความดันสูงคุณก็ต้องมารักษาการหลอดเลือดอักเสบแล้วคุณจะหายขาดความดันคือเซลล์หลอดเลือดน่ะมันเป็นเซลล์ endothelium cell อ่ะมันก็เกิดตายเกิดตายทุกวันนะเราอ่ะรู้อยู่ว่าตอนนี้เรา control กินยารักษาปลายเหตุไปด้วยร่วมกับรักษาต้นเหตุของโรคไปแล้วเดี๋ยวสักพักนึง3เดือน6เดือน1ปีความดันคุณไม่ต้องกินยาแล้วเพราะว่าปรับเปลี่ยนตัวเองได้แล้ว กินอะไรหรอที่จะลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งกว้างมากเหมือนกันก็คืออะไรรู้ไหมพืชผักสมุนไพรอะไรต่างๆที่มันเป็นธรรมชาติอะอะไรพวกนั้นสารต้านอนุมูลอิสระอย่างสูงลด free radical ในร่างกายร่างกายเราหลอดเลือดอักเสบอยู่อะเรากินพวกนี้มันก็ลดการอักเสบในร่างกายอะชาเขียวนี่มีสาร EGCG มีแคชซินมีโพลีฟีนอลโอ้โหต้านอนุมูลอิสระสูงมากพืชที่เป็นหัวใต้ดินอะไรบ้างล่ะพวกกระเทียมหอมพวกนี้หอมแดงหอมใหญ่โอ้โหพวกนี้มีประโยชน์มากค่ะสารพวกนี้มันมีกลิ่นมันมีกลุ่มออร์แกโนซัลเฟอร์ในพวกนี้มันมีซีลิเนียมโอ้โหมันมีตัวลดการอักเสบเยอะมากว่าง่ายๆพืชผักทั้งหลายพวกนี้ที่เป็นผักใบเขียวๆเนี่ยมีโพแทสเซียมสูงมันจะมาช่วยเรื่องความยืดหยุ่นของหลอดเลือดได้ดี พวกพืชผักที่สีแดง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  เบอร์รี่รวมต่างๆมีสารแอนโทไซยานินบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ลูกมงลูกมอน เป็นเด่นอีกนะบีทรูทนี่มีสารบีทานินมีแอนโทไซยานินมีอะไรคือโอ้โหครบเลยอ่ะนั่นคือการศึกษาแบบชัดเจนมากทานเลยค่ะหาพวกพืชผักที่มันมีสีแดงๆบีทรูททานไปเลยค่ะไม่สะดวกบีทรูทนี่ไบโอดีพัทเลยนะ ไบโอดีพัทนี่เป็นสารสกัดจากบีทรูทอย่างเข้มข้นเลยนะไม่สะดวกกับไบโอดีพัทได้เลย ไม่ใช่เรื่องใบสีแดงอย่างเดียวก็คือขมิ้นชัน จะทำให้ลดการอักเสบได้คือมันลดทุกอย่างเลยอะลดการอักเสบในร่างกาย ลดการระดับน้ำตาล ลดการไอ้พวกมะเร็งที่มันทุกวงจรของมะเร็งอะไรคือแบบกินเลยค่ะช่วยหาขมิ้นชันทานด่วนซึ่งก็อยู่ในโปรเบต้านะโปรเบต้าของหมอนี่ มีขมิ้นชันที่ใส่พริกไทยดำพร้อมอุ้ยมีอื่นอีกมะรุมมะขามป้อมเห็ดคือแบบเยอะอ่ะแล้วหลักๆคือเบต้ากลูแคนอันนี้เคยพูดมาแล้วว่ามันช่วยลดการอักเสบในร่างกายเบต้ากลูแคนนี่การศึกษาชัดเจนมากเลยนะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะ นั่นก็คือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยค่ะจะกินขมิ้นชันอะไรก็ได้แต่แนะนำให้ทาน